โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันไชน่าโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รอบ สามสิบสอง คน วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลา แปดนาฬิกาคู่ที่หนึ่งขอสองประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลพลุนุเคราะห์กับเฟรมสุภสลาเพียวสามพรานคู่มือสามของโลก พบกับฮิยองไคเตอรี่กับจินยูเจียคู่มือยี่สิบสามของโลกจากสิงคโปร์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่ห้าขอสามประเภทคู่ผสม ไตเติ้ลรุธนภักดิ์อูบทองกับเจนเชชาสุเจตประภารัตน์คู่มือสิบห้าของโลก พบกับหยางโปซวนกับหูหลิงฟางคู่มือสิบสองของโลกจากไต้หวัน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่สิบขอดหนึ่งประเภทชายคู่ สกายกิตินิพงษ์เกตเรน กับบาสเดชาพลพลนุเคราะห์คู่มือสิบสามของโลก พบกับคิมเอสซูการเดสกาโลบรัตโมเซนคู่มือสี่ของโลกจากเดนมาร์ก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่สิบเอ็ดขอดสอง คลินบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือยี่สิบของโลก พบกับโปเลนาโบโลวามือสามสิบเก้าของโลกจากยูเครน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคู่สิบสี่ขอดสองประเภทหญิงเดี่ยวหมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือเจ็ดของโลก พบกับชิวปินเชียนมือยี่สิบเอ็ดของโลกจากไต้หวัน ช่องถ่ายทอดสด ทูสปอร์ต สอง ทูสปอร์ต เจ็ด